กับ mosjdmoo แล้วก็แบบ one block นะ ดูเหมือน อันนี้น่าจะเป็นช่วงแนะนำตัวของ map นะครับ ไม่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมา เอานี่มาก่อน ภาษาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ่ะ อ่ะ ปักตรงนี้เลยแล้วกัน เออ อุ้ยกล่อง จะมีขนมปังกับ เออนี่ก็คือเรื่องบั๊กกับ ยังไงก็ไม่รู้ก็เก็บไปก่อน หวังนั้นเรามาขยายพื้นที่กันก่อนละกัน ไม่งั้นเดี๋ยวมันอึดอัด เอ้า มัด ก็ขุดต่อเลยแล้วกัน ปาม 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 ภาษาแล้วไม่รู้เดี๋ยวด้านล่างเนี่ย เฮ้ย อะไรอะไร ไม่รู้ ไม่รู้ภาษาอะไรไม่รู้อ่ะ กดไปเรื่อยๆไม่ต้องหวังอะไร เดี๋ยวก่อนอะไรวะเนี่ย วางก่อนวางก่อน ที่เก็บของ เอาเดิร์ทมา อืม ไม่ต้องไปสนใจภาษานั้นละกัน ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร เดี๋ยวคนทำแมปอยู่บน เดี๋ยวคนทำแมป เขาอาจจะอยู่ประเทศอะไรก็ไม่รู้อะที่มันเป็นภาษาแบบนั้น งั้นเรามาขุดบ่อกันต่อ เออ ขอไม้หน่อย เดี๋ยวไม้ ดิน ดินอีกแล้ว โอเค แล้วก็ไม้ แล้วก็ดิน แล้วก็สโนว์เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวก่อน อ๋อ ดินเหนียว ดินเหนียว ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ โอเค แล้วก็ขุดกันยาวๆเลยแล้วกัน วาย โอเค ก็ ดูเหมือนเราจะได้วัวมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ พยายามอย่าทำให้วัวตกแล้วกัน ก็ย่องๆหน่อยนะ เดี๋ยวของหาย โอเคนะครับ เอาบล็อกไปตรงนี้นิดนึง โอเคนะครับเราก็เริ่มทำไม้กันเลยดีกว่า โอเค เสียว เสียวเผลอกดหยุดอัดว่ะ นี่อัดอยู่ใช่ไหมโอเค เอาไปไกลๆโอเค ก็ table ครับออกมา เพราะเราก็ได้มา แล้วเราก็จะวางข้างๆกล่องเลยแล้วกัน เอา stick เอามานี่ แล้วก็เอามานี่ก่อน ตรงนี้ใช่ไหม ไม่ ไม่ น่าจะเออก็ตรงนี้แหละ ไก่รอบนี้ไก่ ไก่ออกไปก่อนดิ ออกไปก่อน ออกไปก่อน เฮ้ย ไอ้วัวเหี้ย ไอ้วัว ไอ้วัวเป็ด มึงหยุดเลยนะ ไอ้วัวเป็ด มึงหยุด มึงหยุดเลยนะ มึงหยุดเลยนะ มึงจะทำอะไรกับไก่ ไก่กูตก มึงรับผิดชอบนะไอ้วัว ก็ขุดต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะ แตงโม yes โอ้ได้แตงโมแล้ว ไก่มาอีกตัว ไม่มี เดี๋ยวก่อนมีอันนี้ไหมอ่ะ ไม่น่ามีเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อความปลอดภัยทำรั้วไว้ก่อน ป้องกัน ป้องกัน ป้องกันไว้สองชั้นก็พอ ป้องกันด้านนี้ไว้สองชั้นออกไปหน่อยไก่ โอเค ออกไปหน่อยไก่ ไอ้วัว ไอ้ปัว ไอ้วัว ไอ้วัว โอ้ ไอ้วัวเวน กูขอให้มึงตกตาย ไอ้วัวเบดนี่ ไม่ไม่ไม่มึงอย่าไปตามไอ้วัวนั่นนะ เอ่อตกแล้วตกเลยนะ ช่างมันเถอะนะครับ แต่บัวไม่ได้ทำนะครับรอบนี้ รอบนี้ไก่มันทำเอง แต่ก็ต้องทำหน่อยนะไอ้วัวแม่งดื้อชิบหายเลย ไอ้สัสลงมา ลงมามามา ช่างมันเถอะนะครับ ไม่ต้องไปไปยุ่งนะครับ เดี๋ยวสัตว์มันก็เกิดเรื่อยๆ ไม่ต้องห่วง อันนี้คืออะไรวะ น่าจะต้องอันนี้นะครับ ต้องใช้ pickaxe ขุด พวกอะไรก็ไม่รู้ อืมรอบนี้ไม้ก็ต้องเอานี้ ยังยังไม่เจอวี่แววของหินอะไรเลยนะครับ เพราะตอนนี้ บุก็เกิดละ เป็นไรมากเนี่ย แค่แนะนำดำใครแนะแนะนำก็แนะนำวิธีให้ได้นะครับ แนะนำวิธีที่ทำให้วัวมันไม่ดื้อก็แนะนำได้นะ บนอยู่วะ อืม อือ เย้า เอ้าวัวอีกตัว โอ้ โอ้ เบียด ความเบียดนี่มันคืออะไรกัน เอาดิน ดินต่อบล็อกเพิ่ม อืม ดูเหมือน เราก็ต้องระวัง เดียวๆเหมือนกันนะ ประมาณนี้แล้วกัน เอาออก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 ขอร้องขอร้อง ออกออกออก จะทำร้อยวันดีไหมวะ ไม่แค่วันแรกกูยังไม่รอดเลยถ้าเล่นธรรมดา งั้นเอาเป็นพัดๆเลยแล้วกัน ก็ลุยกันต่อ ตอนนี้ยังไม่เจออะไรแปลกๆนะครับ ก็เรียบร้อยวัว วัวมาเพิ่ม ชีวิตที่มีแต่วัว วัวนี่ที่ผมเก็บไว้เพราะมันสำคัญนะ เพราะว่ามันให้หนังเราได้ ก็ดี ดังนั้นหมูออกไปก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออมันน่า มันน่าจะรู้เลยนะว่ามันไม่ตก จะได้อยู่ ก็ยังอยู่หมวดหมู่ของไม้อะไรเหมือนเดิมอยู่นะ ไปขยายก่อกันก่อนแล้วกัน เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เป็นไรไม่เป็นไรทันที ถ้างั้นผมจะ เอาดินลงสักนิดนึงแล้วกันนะ ไม่ให้มันแคบ เราให้มันดูความเป็น เหมือนเดิมมากขึ้น นะ ก็สร้างเป็นห้องเป็นอะไรเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
Six hours later.
ก็เริ่มจากขยายก่อน ก็ถ้ามันตกก็เรื่องของมันนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะ มันตกก็ตกเลย
Two thousand years later.
เหมือนไอ้ไก่นั่นอะ มันเดินมาหาผมเอง มันจะมูต้าใส่ผมแต่ผมแบบใช้สแตนสวารูโดแล้วก็ดีดมันออกจากแมปเพราะว่ามันลงไปเอง เพราะว่ามันจริงๆไม่ใช่หรอกมันดีดออกจากแมปเอง ตอนนี้ก็ ดิด ลงไป อีปิก อีปิก โอเคถ้าทุกผู้ชมเบื่อผมจะใส่เพลงไว้ก่อนแล้วกันใช่ไหม ก็จะฟังเพลงไปก็ได้เพราะช่วงนี้อาจจะเป็นการตัดไม้แล้วก็การเพิ่มพื้นที่น่าเบื่อน่าเบื่อไปนะ ผมกลัวมอนเกิดว่ะ ผมไม่ชอบเลยเล่นสกายบล็อกและมอนแม่งเกิดเยอะชิบหาย เล่นใน map one block อะไรเป็นแนวแบบนั้นอะสกายบล็อกบ้าง โอเคนะครับผมไม่รู้ตอนนี้ผมไม่รู้เลยว่า มาเยอะขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ โอเคนะครับผมรวยแล้ว เย้ว้าว ชิบหายตอนนี้ มอนน่าจะเริ่มเกิดแล้ว เปลี่ยนหมวดหมู่ก็ได้นะบ้างอะเปลี่ยนหมวดหมู่ก็ได้นะ ไม่ใช่แบบเดิมแบบเดิมอยู่นะ เดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อเอาชิบหายกูนะ ท่านผู้ชมนี่ไม่เกี่ยวกับผมนะเกี่ยวกับเกมนี่เองไอ้สัตว์ไม่มีอะไรเลย ทำสารักไว้ก่อน ขอบคุณอาการแหลกนะครับที่ช่วยผมเอาไว้ ผมขอบคุณการแหลกนี้เป็นอย่างมากนั่นเองนะครับเพราะความแหลกนี้ช่วยผมเอาไว้ ไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีนะครับ แต่อาการแหลกนี่ช่วยผมไว้จริงๆ ไอ้ไก่ มาเยอะแล้ว เรียบร้อยฮะที่ขุดพัง แม่ มันก็จะเหมือนเดิมอยู่แบบนี้ตลอดไป ก็น่าเบื่อไปหน่อยนะถ้าจะเป็นแบบเนี้ย ถ้างั้นเราก็จะ เปิดเพลง ดังนั้นขอให้ท่านผู้ชมฟังเพลง อย่างเร้าใจ นะครับไม่ต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวขอเงียบไปสักพักแล้วกันนะ ผมไม่เร่งสปีดแล้วกัน ขี้เกียจเล่น ว่าทำคลิปอยู่นะ จะมา
Later.
โอเคนะครับกลับมาเป็นปกติกันเถอะโอเค โอเคเขาหยุดฟังเพลงแนวไหนเวียนเดินต่อเลย ใช่ฮะ ดูเหมือนเราจะถึง กล่องแล้วครับก็จะไปหมวดหมู่ต่อไปกันเลยละกัน อุ้ยนานใช้ได้นะ เริ่มมาก็ดีเหมือนเดิม งอมนี่อะไรไหม มีหินแล้วยังเนี่ยขอหินหน่อยก็ได้นะ มองหน้าหาเรื่องอ่ะ โอเค ก็ วันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ละกัน ไปต่อพาร์ทหน้านะ วันนี้ไปละบาย แปมเดมเดมแปมแปเดมแปมปะเดม แปเดมแปมปะเดเดม ไปละบาย